สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ไอพาพี่น้องมากินหมากทุเรียนจ้ะ ผลไม้ประจำฤดูกาลนะจ๊ะเนาะ ราชาแห่งผลไม้ อันนี้ 800 บาทจ้ะ ไอไปซื้ออยู่ตลาดท่าแร่นะคะ โลละ 140 บาท พอกินจ้ะ พูบักใหญ่บักเตเบิ่งนี่ มาค่ะ กินข้างในมื้อนี้ กินข้างนอก แมงวันมันหลาย เม็ดขนาดใหญ่เนาะ อร่อยมาก ปีนี้กินดุอยู่จ้ะ เพิ่นบ่แพง มาเมืองไทยต้องกิน อยู่ต่างประเทศบ่กล้าหาจับ แพงหลาย เม็ดใหญ่ขนาดเลย ว่าเพื่อนพ่อใหญ่ฟัง ขายเรือได้แล้ว เรืออยู่เซ็นเอกสารก็แล้วเลยจ้ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็แล้ว เพิ่นก็จะกลับไปฝรั่งเศสจ้ะ หลังจากนั้นก็คุยกันอีกทีหนึ่งว่า เพิ่นสิให้อายลงไป หรือเพิ่นสิมาประเทศไทย แซ่บแฮง ไผบ่แซ่บ ไอแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ไอขอบคุณป้าผู้หนึ่งด้วยจ้ะ เพิ่นมาจากนครพนม เพิ่นมาหาอาย แล้วเพิ่นก็อุดหนุนครีมหนึ่งชุด ขนมจีนนั่นจ้ะเนาะ มาหาถึงที่เลย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เพิ่นตามเลย เพิ่นบอกว่า <laughs> ตามมาหาจนพ้อนะจ๊ะเนาะ ถ้าป้าได้เบิ่งเม้นนี่กะ บอกอายหน่อยเด้อว่าผู้ใดนะจ๊ะเนาะ โอกาสหน้า ให้ป้าโทรมาก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดอาหารป่าให้กินเนาะ แกงหน่อไม้แบบนี้ บ่มักจ้ะ ไอบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน แต่ค่อนข้างที่จะเละสำหรับไอ แม่ค้าบอกว่ามันสุกไว มันฮ้อน ช่วงนี้ก็แน่นนะพี่น้องเอ้ยกินทุเรียนกินได้บ่หลายดอก กินให้แบบว่าให้ฮู้ว่าเทศกาลทุเรียนมาฮอดแล้วประมาณนี้ ไอ้ซื้อสองเจ้า เจ้านี้150เม็ดน้อยเจ้านี้140เม็ดใหญ่ เห็นบ่ อันนี้ก็แบ่งไว้ให้พ่อแม่ ให้เด็กน้อยให้พี่น้องแล้วจ้ะ แล้วก็พาพี่น้องกินเนาะ มาเด้อจ้ะทุกๆคนพี่วัน อยู่ต่างประเทศ มากินเบื้องนี้เม็ดตัวนี้ได้นะคะ150ก็ กินโอเคอ่ะ สามภูเลยเนาะ6-7 เม็ดแล้วจ้ะ ทุเรียนเนี่ย มักกินอยู่แต่บ่สู้กินหลายบ่ได้ ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนบ่ได้หรอกจ้ะ กินบ่ได้หลายไปเกินกว่า3ภูหรอกเนาะ ไออิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่ได้มันฮ้อนพอกินหลายก็บ่ได้ดอกเนาะเอาจักพูสักปูน้อยนี่เนาะ ถ้าถามว่าเป็นผลไม้ที่มักบ่มักได้จ้ะแต่ว่ากินหลายบ่ได้จ้ะนั่นแหละจ้ะ5 ภู 4-5 ภูนะจ๊ะเนาะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาทักทายกินผลไม้ประจำฤดู ให้พี่น้องเบิกหน่อยจ้ะเนาะไอ้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย กินให้ดูหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะนายท่าน โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ได้อะไรคะ
ใส่ตุ้ย เห็ดก้างหลาใส่น้ำปลา
ต้มน้ำปลาอยู่ไม่ได้กินหรอคะ อืม อืม อร่อย ขอบคุณค่ะนายท่าน
โอเคค่ะ
ของอุ้มอิ่ม ของแคป ของนะ โอเคสี่คน
โอเคค่ะจะไปส่งแม่ก่อนนะคะค่ะ
ขอบคุณนะคะ Thank you so much.
ค่ะ What are you doing?
อ่า beautiful rice สวยข้าว
เอาอันนี้มาฝาก
ขอบคุณครับ เขินเหรอจะท้ายอ่ะ
ใช่ไหม
ครับ
มักกินอะ
ฮะ
คือมักกินทุเรียน
จาก
เพราะมันแพง
ถ่ายไรล่ะเขินล่ะ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับทุเรียนและสิ่งต่างๆที่เอามาให้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นของพ่อกับแม่นะคะทุกคนได้กินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แบ่งให้เด็กๆอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ